สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่มารายงานตัวนะคะ หากะลงนะคะ ลงไลฟ์นะคะ ลงไลฟ์ตะกี้นี่ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ เพราะก็จะมานั่งเว้าเรื่องคลิปจักหน้อยนะคะ นั่งเว้าแวะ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 มา 2 ปีแล้วนะคะ ปีกว่าแล้วจะ 2 ปีแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ นั่งเว้ากันจนชินเนาะนะคะ FC ก็เบิ่งให้จนชินนะคะ เบิ่งให้ตลอดเนาะนะคะ จากหลายก็มาหน่อย หน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ ก็ยังนั่งเว้าเรื่องน้องหล่าคือเก่านะคะ น้องหล่าก็มีความสุขค่ะ ดีค่ะ FC นะคะ น้องหล่าก็มีความสุขดีนะคะ FC นะคะ FC ก็หลายคนเขาเว้ามาเนาะนะคะ น้องหล่าก็เขาอัดเพลงนะคะ อัดเพลงแล้วบ่ถึง 2 ชั่วโมงซ้ำนะคะ บ่ถึง 2 ชั่วโมงซ้ำนะคะ หนุ่มภูสิงห์ก็เสียเงินไปแล้วนะคะ 300 คะแนน หนุ่มภูสิงห์บอกว่าถ้าน้องหล่าเกิน 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิน 4 ชั่วโมงบ่ได้นะคะ อันนี้น้องหล่าบ่ฮอด 2 ชั่วโมงนะคะ หนุ่มภูสิงห์ก็เสียเงินไปแล้วนะคะ 300 คะแนนนะคะ <laughs> นะคะ ให้ค่าขนมอีกนะคะ รวม 400 คะแนนนะคะ พอฮักน้องหล่านะคะ สุดยอดเลยนะคะ ให้ฮักกันขนาดไหนนะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นบ่ FC นะคะ เขาก็เลือกน้องหล่านะคะ ที่ให้เว้ากันขนาดไหน ที่ให้ดีขนาดไหน ที่ฮักกันขนาดไหน ให้ดีขนาดไหน FC นะคะ ถ้าให้ฮักขนาดไหน ให้ดีขนาดไหน ถ้าบ่ถูกต้องนะคะ ถ้าบ่ถูกต้องนะคะ ถ้าบ่ถูกต้อง FC ก็ต้องถอยออกมานะคะ แล้วก็บ่ต้องมีใครไปบอก FC หรอกนะคะ FC สิถอยออกมาเองนะคะ นะคะ เอาเบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ เรานะคะ ที่ว่าบางคนก็บอกว่าโทรไปหลังบ้านแด่ ไปหยังแด่นะคะ ไปบอกนะคะ ไปบอกว่าให้ช่วยเชียร์เพลงแด่นะคะ ช่วยปั่นเพลงแด่ เชียร์เพลงแด่นะคะ FC ก็ยังบ่บอกนะคะ FC ก็ยังบอกนะคะ FC ก็ยังบอกพลอยนิสานะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าโทรไปนะคะ โทรไปบอกหลังบ้านจังสันจังซี่ จังสันจังซี่ FC เขาก็บอกนะคะ เขาก็ฟังนะคะ เขาก็ฟังนะคะ แต่ว่าเขาสิเชียร์หรือบ่เชียร์เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับพลอยนิสานะคะ พลอยนิสาบ่ฮู้จักไผค่ะนะคะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วพลอยนิสาบ่ฮู้จักไผ พลอยยังฮู้จักแต่คำหล้าอย่างเดียวนะคะ ฮู้จักแต่น้องหล้าอย่างเดียว เพราะว่าแต่ก่อนสมัยก่อนพลอยเบิ่งหมอลำบ่เป็นนะคะ แล้วก็บ่มีไผได้เงินจากพลอยนิสานำนะคะ บ่มีไผได้เงินที่ว่าสิซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ เคยซื้ออยู่ แต่ก่อนนี่เคยซื้ออยู่ ก็ตอนที่ว่าน้องหล้าอยู่วงเก่านะคะ วงเก่าน่ะน้องหล้าซื้อนะคะ น้องหล้าก็เข้ามาเฮ็ดงานเมืองไทยนะคะ น้องหล้าไปเล่นวงไหนนะคะ พลอยนิสาก็ซื้อบัตรตลอดนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วนะคะ บ่เชียร์ไผค่ะนะคะ เชียร์น้องหล้าคนเดียว แล้ว FC เพิ่นก็บอกแล้วนะคะ ผมก็เข้าไปนะคะ ก็เข้าไปแด่หยังแด่ประมาณนี้ แต่ว่ามันบ่แม่นนะคะ เขาเว้าแล้วนะคะ มันบ่แม่น เพิ่นก็ถอยออกมานะคะ FC ก็เบิ่งฮู้อยู่เนาะนะคะ คนที่เสียใจหลายตอนนี้นะคะ คือน้องหล่าค่ะนะคะ เฮ็ดเพื่ออิหยัง สร้างมาเพื่ออิหยัง เฮ็ดเพื่ออิหยัง เฮ็ดเพื่อ สร้างมาเพื่อความสะใจดอกนะคะ แล้ว Fc เว้าไปหลายๆ เขาก็ตอบโต้กลับมาว่ามันบ่แม่นแบบที่คุณคิดนะคะ เบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ นะคะ เบิ่งมันบ่แม่นแบบที่คุณคิด บอกคอยที่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือนี่ ถ้าเป็นคนอื่นบ่ได้ว่าค่ะนะคะ นี่แบบในครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวเขาแตกแยก เฮ็ดให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันนะคะ พ่อแม่เขาทะเลาะกัน ลูกเขาทะเลาะกันนะคะ แบบนี้ก็เอิ้นเฮ็ดให้ความแตกแยก ยิ่งสิบาปค่ะนะคะ ยิ่งสิบาปนะคะ บอกแค่นี้นะคะ เฮ็ดอีหยังบ่ขึ้นดอก เฮ็ดไปโลด เฮ็ดไปหลายๆนะคะ บ่ขึ้นดอกนะคะ นะคะ Fc ก็เว้ามาฮู้ดีๆกันนะคะ Fc ก็บอกมาฮู้ดีนะคะ นะคะ ฮู้ดีนะคะ Fc บอกว่าอีหยังนะ เพิ่นก็บอกว่า สมมุติหมอลำวงหนึ่งนี่นะคะ หมอลำซิ่งวงหนึ่งนี่นะคะ อย่างสูงสุดนะคะ 35,000 นะคะ สูงสุดนะคะ นะคะ นะคะ แล้ว Fc เขาก็ฮู้นะคะ Fc เขาก็ฮู้ราคานะคะ แต่ไปบอกเขา 60,000 70,000 ก็ได้นะคะ แล้ว Fc เขาก็ฮู้นะคะ เขาก็บ่ปากนะคะ บางคนก็บอกว่าน้ำท่วมปากนะคะ พลอยบอกตรงเลย พลอยอยากสิเว้านะคะ พลอยอยากเว้าว่าเฮ็ดเพื่ออิหยังค่ะ พลอยถามแค่นี้ เฮ็ดเพื่ออิหยัง เฮ็ดเพื่อความอิหยังนะ ขัดแย้งบ่ ทะเลาะเบาะแว้งบ่ พลอยคิดแค่นี้นะคะ เฮ็ดให้แตกแยก ครอบครัวตกแยก ให้พ่อแม่ก็ทะเลาะกัน ให้ลูกเขาทะเลาะกัน พ่อแม่ทะเลาะกันนะคะ นะคะ จนบ่เว้ากันหยังกันนะคะ เฮ็ดให้แตกแยก บาปกรรมกันนะคะ เฮ็ดไปโลดนะคะ เฮ็ดไปเท่าใดก็เท่าใดก็บ่มีเจริญค่ะ บอกแค่นี้นะคะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีเจริญ บอกแค่นี้ล่ะนะคะ เพราะว่าจั่งใดล่ะ มันเป็นไปบ่ได้นะคะ มันเป็นไปบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็โอ้ยนะคะ Fc หลายคนเขาก็เว้าเนาะนะคะ ว่าโอ้ยนะคะ Fc เขาก็บอกว่าไปฟังหรือยัง ฟังหรือยังนะคะ ไปฟังหรือยัง พอฟังออกมาแล้วนะคะ เขาหัวเราะกันว่าสิเขาเว้าดีเนาะ เขาก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ บางคนก็บอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ก็บ่เว้ากันแล้วกันเนาะนะคะ น้ำมันท่วมปากนะคะ Fc เหมือนคือ Fc ทุกคนนั่นแหละ เว้าไปก็น้ำท่วมปาก เขาก็เว้าคำนี้เนาะ แต่คนที่เฮ็ดอยู่น่ะ คิดว่าที่ว่าถูกแล้วนะคะ บ่มีใครนับถือสักคนเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็เอามาเว้าว่านะคะ มันบ่แม่นจั่งซั้น มันบ่แม่นแบบอย่างที่คุณคิด คุณคิดกันไปเอง อย่าคิดจั่งซั้น อย่าคิดจั่งซี้ มีแต่ความช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เอิ้นช่วยเหลือค่ะนะคะ เขาเอิ้นสร้างความแตกแยกนะคะ Fc ก็คือกันนะคะ Fc กันนะคะ มาแย่ง Fc กันบ่เข้าใจนะคะ นะคะ ถ้าจั่งใดนะคะ Fc นี่เป็น Fc น้องหล่าทั้งนั้นนะคะ เป็น Fc น้องหล่าทั้งนั้นนะคะ เขามากับน้องหล่าทั้งนั้น บ่แม่น Fc คุณเลยนะคะ แล้วพอจะหน่อยหนึ่งนี่นะคะ พอจะหน่อย พอสร้างความแตกแยกแล้วอย่างแล้วนะคะ มาแย่ง Fc มาแย่ง Fc น้องหล่านะคะ มาแย่ง Fc น้องหล่านะคะ ผลสุดท้ายแล้วมันบ่แม่นเลยค่ะนะคะ Fc เขาก็เบิ่งฮู้ Fc เขาก็บ่ไป แต่บางคนเขาก็ไปแด่ค่ะนะคะ Fc บางคนเขาก็ไปแด่ ไปแด่บ่กี่คนดอกนะคะ แต่เขาก็บ่ไปค่ะนะคะ เขาก็ออกมานะคะ เขาฮู้ว่าอีหยังคืออีหยังนะคะ เขาบ่ไปค่ะนะคะ คนผิดเขาบ่ไป เขาก็เว้านี่เฮ็ดอีหยังแบบผิดๆ เขาก็บ่ไปนะคะ เขาก็เพียงแต่ว่าเขาคิดกันแต่ว่างึดหลายนะคะ งึดหลายนะคะ เขาสิเว้าแต่ว่างึดหลาย งึดหลายเท่านั้นล่ะนะคะ งึดหลายเพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าคำนี้เนาะนะคะ Fc อะนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ ก็ยังว่านั่นน่ะ Fc เป็น Fc ของน้องหล่านะคะ ก็บ่เข้าใจนะคะ ถ้าคือสิเฮ็ดจังซี่นะ ความหมายแบบนี้นะคะ สร้าง Fc ขึ้นมาใหม่ดีกว่านะคะ สร้าง Fc ขึ้นมาใหม่เลย ฐาน Fc ขึ้นมาใหม่เลยดีกว่า นี่เป็น Fc ของน้องหล่านะคะ แต่ว่าก็บ่ว่ากันค่ะนะคะ คนไหนเขาสิไปก็บ่ว่ากันนะคะ แต่ว่าคนที่บ่ไปหลายนะคะ บ่ไป Fc น้องหล่าบ่ไปหลาย ก็เบิ่งเวลาน้องหล่าไลฟ์สดก็แล้วกันนะคะ ว่ามีบ่นะคะ นะคะ บางคนก็ไลฟ์สดนะคะ ก็มีบ่นะคะ Fc นะคะ ก็มีคุยกันกะหนุงกะหนิงกะหนุงกะหนิงอยู่ส่ำนั้นน่ะนะคะ คุยแต่ว่า Fc ที่ว่าบ่ถูกต้องนะ พลอยเบิ่งแล้วนะคะ Fc บ่ถูกต้อง Fc น้องหล่านี่แหละนะคะ บ่ถูกต้องเฮ็ดอีหยังนะคะ บางคนก็เว้าคือหยังกับนักเลงนะคะ พลอยบอกตรงๆเลยนะคะ มันบ่แม่นเลยนะคะ แบบนี้นะพลอยบ่เอานำหรอกนะคะ บางคนเว้าคือหยังกับนักเลง เว้าหยังคนปัญญาอ่อน พลอยบอกแค่นี้แหละนะคะ บางคนเท่านั้นนะคะ บ่แม่นว่าทุกคนนะคะ Fc นะคะ ให้เบิ่งกันไปเด้อค่ะนะคะ บ่ต้องไปสนใจค่ะนะคะ Fc นะคะ ให้ใจหนักแน่นไว้นะคะ ค่ะนะคะ เวลาน้องหล่านะคะ จากใจหล่าน้อยสิออกมาก็ช่วยกันปั่นช่วยกันเชียร์เด้อค่ะนะคะ Fc นะคะ บ่ต้องไปสนใจอีหยังทั้งนั้นนะคะ พลอยว่ามันบ่แม่นนะคะ มันบ่ถูกต้องนะคะ ของบ่ถูกต้องนะคะ พลอยบ่เอาค่ะ พลอยถอยค่ะ พลอยบอกแค่นี้ คนที่เสียใจนะคะ คือน้องหล่านะคะ คิดว่าน้องหล่าเขาเครียดเด้ แต่บ่ เขาบ่เครียดเด้นะคะ เฮ็ดอันนี้เฮ็ดใส่กันนะคะ ฆ่ากัน ฆ่ากันชัดๆเลยแบบนี้นะคะ บ่ถูกต้องเลยนะคะ เฮ็ดไปโลดค่ะ ถ้าคุณว่าคุณดีนะคะ เฮ็ดไปโลดนะคะ จังใดมันก็บ่แม่นค่ะนะคะ บ่แม่นแน่นอนนะคะ